ันมมีคควากบผลงานวิจัยโดยศาสตราจารย์ดรพิเชษฐ์พิจิ๊บถาจาจ <รอ S 1> ไม่ผิดว่าเคยมีปัญหาแบบเป็นผื่นภูมิแพ้แบบซักผ้าไม่ได้สามีต้องเลี้ยงลูกแทนย้อนเล่าให้เราฟังอีกนิดน,นึงว่าอาการที่เป็นตอนนั้นเป็นอะไรแล้วรุนแรงแค่ไหนครับออตอนนั้นมันจะเริ่มจากการเป็นตุ่มน้ำใสๆค่ะ ที่ใต้ผิวหนังบริเวณนิ้วมือก่อนอาฮแล้วหลังจากนั้นก็ผิวหนังจะเริ่มหนาขึ้นครับแล้วก็ตุ่มน้ำนั้นก็จะแตกเป็นหนองอแล้วก็จะลามมาที่เท้าการเริ่มจะเป็นง่ามนิ้วแล้วก็ลามมาทีายิ้วค่ะที่ปลายนิ้วด้วยใช่ค่ะแล้วก็จะมาที่เท้าใช่ค่ะอฮะแล้วหลังจากนั้นก็จะประทุทั้งตัวเลยเป็นผื่นเป็นผื่นเป็นปื้นใหญ่ๆ เป็นเป็นเหมือนแบบภูมิแพ้ค่ะเป็นผื่นเป็นผื่นขึ้นเลยใช่ค่ะคันไหมครัคันมากค่ะคันจริงจริงอ่ะแสบไหมเวลาโดนน้าโดนอะไรเจ็บค่ะเจ็บเราจะไม่อยากเดินเลยอ๋อฝาเท้าก็ขึ้นใช่ค่ะพอเดินแล้วมันจะเจ็บมากเราก็จะต้องหาถุงเท้าใส่แล้วก็ใส่ถุงมือด้วยเพราะว่าตอนนั้นมีลูกก็กลัวว่าแบบ จะติดลูกไหมใช่ค่ะซึ่งถ้าทีมงานมีภาพเนี่ยเธอมีภาพเมื่อสมัยก่อนที่ที่เป็นอย่างรุนแรงเนี่ยเท่าที่ผมจินตนาการ <c oughs> ในจินตภาพเนี่ยยังจําได้เลยนะฮะรุนแรงมากๆใช่ค่ะตอนนั้นคุณหมอวินิจฉัยว่าเป็นอะไรตอนนั้นคุณไปหาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับผิวหนังครับหมอก็ค่อนข้างจะงงว่าว่าเป็นเพราะอะไรอืมก็มีการเจาะเลือดทุกอาทิตย์ครับ แล้วก็ส่งผลตรวจเลือดอก็ไม่ไม,ไม่ไม่พบว่าเจออะไรอะคะ่ะซึ่งคุณหมอก็ก็กรุณาจ่ายสเตรอยมาให้คือไม่ได้ระบุว่าเป็นโรคอะไรแต่จ่ายสเตรอยซึ่งคุณหมอก็บอกใช่ไหมฮะว่าเป็นสเตียรอยใช่ค่ะ,ะมาลองกินดูก่อนทั้งกินและทาหรือเปล่าฮะใช่ค่ะแล้วเป็นไงบ้างครับน้ำหนักก็เพิ่มขึ้นนะคะจาก5้าบห้าเป็น65้า ห้าสิบห้าเป็นหกสิบห้าแล้วก็ทําท่าว่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอันนี้ฤทธิ์ของยาใช่ไหมคะอาจารย์ครับค่ะก็เป็นฤทธิ์ของเซยรยอนะคะเพราะเซยรยนี่ทําให้ไขมันพอกลําตัวและทําให้เกิดการบวมน้ําเพราะฉะนั้นก็น้ําหนักก็จะเพิ่มขึ้นน้ําหนักขึ้นเรื่อยบวมใช่ค่ะแผลที่เป็นก็ไม่หายใช่ค่ะไม่ดีขึ้นแล้วใครบอกยังไงฮะว่าบิมมันจะช่วยได้เคยอ่านวารสารทางการแพทย์ค่ะว่าตัวมังคุดน่ะมีฤทธิ์ในการ ช่วยแผลที่มีอาการอักเสบแล้วก็เลยลองเข้าไปในอินเทอร์เน็ตก็เลยเจอตัวบีมค่ะนั่นบบเป็นความรู้แบบภูมิปัญญาโบราณเลยนะใช่ค่ะเพราะว่าเคยอ่านมาแล้วเชื่อเหรอฮะ,ะว่าของแบบนี้จะใช้กับตัวเราได้เราไปหาหมอแพทย์แผนไทยแพทย์แผนปัจจุบันสมัยใหม่แล้วเนี่ยยังไม่ดีขึ้นเลยนะแต่ว่ามันเหมือนกับว่าเราไม่มีทางเลือกแล้วคะ่ะมัน<อ>เป็นมาสองปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็ไม่ได้ดีขึ้นมาเลย สองปีกับความทรมานแบบนี้โอ้โหมันนานมากอ่ะฮะแล้วก็เลยลองเข้ามาที่นี่แล้วก็ลองปรึกษาดูครับตอนตอนแรกที่มาเนี่ยเอาเอาแผลเอาลักษณะของผิวให้อาจารย์ดูไหมฮะใช่ค่ะแล้วอาจารย์บอกว่าเป็นอะไรฮะเอ่ออาจารย์แนะนําตัวน้ํามังคุดค่ะอืมฮึแล้วก็เป็นบิมสีเขียวอือฮึอาจารย์พิเชษหรือว่าอาจารย์อภัยเป็นคนเห็นท่านแรกครับจากอาการของคุณจิ๊บฮะ เออ่ตอนนั้นคือมีความเข้าใจว่าจะเป็นโรคภูมิแพ้นะครับซึ่งเกิดขึ้นจาก t ี2มีสูงครับเราก็มีความตั้งใจว่าจะให้เพิ่ม t ี1เพื่อจะไปลด t ีเนะครับให้ตัวแคปซูลสีเขียวมันทําหน้าที่ตรงนั้นได้ส่วนน้ามังคุดแน่นอนชัดเจนนะครับว่ามันลดทั้ง TH1, TH2, TH17 แล้วก็เพิ่ม Tregulator นะครับ นอกจากนี้แล้วก็ยังไปเพิ่ม th9 ซึ่งเป็นเม็เลือดขาวที่จะสร้างเม็เลือดขาวเพชคาดให้มีความสามารถมากขึ้นครับ,รบผมเชื่อว่ากรณีของคุณชิปเนี่ยตัวที่ทําให้อาการดีขึ้นมากๆเกิดขึ้นจากการใช้น้ํามังคุดนะครับซึ่งไปลดอาการภูมิแพ้ไม่ว่าภูมิแพ้จาก th1 มากไป th2 มากไปหรือ th17 มากไป ไอ้ตรงนั้นคือตัวตัวหลักนะครับส่วนแคปซูลสีเขียวก็อาจจะไปช่วยทําให้เสริมกับแคปกับน้ํามังคุดนะครับตัวหลักที่ทําให้ดีขึ้นคงไม่ใช่แคปซูลสีเขียวตอนนั้นนะครับเป็นน้ามังคุดถ้าหากว่าณวันนี้ผมจะแนะนําใหม่ครับผมก็จะบอกว่าใช้น้ํามังคุดควบกับแคปซูลสีชมพูนะฮะแล้วก็ใช้ใช้ไม่ต้องใช้เยอะด้วยใช้แค่2เม็ดแล้วก็น้ำมังคุดวันละสองแล้ว คุณจิ๊บก็ไม่ต้องใช้เวลาเป็นเดือนมาถัวจะหายถ้าผมจำจะไม่ผิดนะฮะคือผมผมมาวิเคราะห์อะไรก่อนีคุณจิ๊บบอกว่าใช้เวลาเดือนกว่าเดือนกว่าจะดีขึ้นแต่ถ้าหากว่าเราใช้สูตรเป็นสีชมพูแล้วน้ำมังคุดผมว่าสองอาทิตย์นะก็น่าจะโอเคเลยจริงไหมฮะตอนนั้นใช้เวลาเป็นเดือนค่ะเป็นเดือนก็ยังดีกว่าสองปีที่ผ่านมาใช่ค่ะเพราะว่ามันยังมีหวังว่ามันจะดีขึ้นแสดงว่าวันแรกๆช่วงแรกๆที่เริ่มทาน ดื่มน้ำมะขุพตอนเช้าใช่ค่ะแล้วแล้วแคปซูลทานตอนไหนครเช้ากลางวันและเย็นค่ะอ๋อพอดื่มน้ําทานอาหารดื่มน้ําเสร็จปุ๊บก,ก็ตามด้วยแคปซูลใช่ค่ะแล้วก็ทานอาหารตมามปกติเช้ากลางวันแล้วก็เย็นใช่ค่ะวันสักวันท,ที่เท่าไหร่ถึงรู้สึกได้เลยว่ามันมีปฏิกิริยาหรือมีผลเพราะว่าผมเชื่อว่าคนไทยอยากรู้อย่างเงี้ยปุ๊บปั๊บมันต้องเห็นผลทันทีอะไรเงี้ยประมาณหนึ่งอาทิตย์ค่ะเออถูกต้อง ไม่ใช่ปุ๊บทันทีเห็นผลเพราะว่าผลิตภัณฑ์เราไม่ใช่ยานะฮะมันไม่สามารถออกฤทธิ์ได้ทันทีหนึ่งสัปดาห์ปะทุหมดเลยทั้งตัวค่ะอุยแบบเหมือนจะแตกเลยอะแบบผิวใต้ผิวหนังนี่คือแบบน้ําน้ําน้ําเหลืองอะคะ่ะออกมาอ,มอะไรอย่างเงี้ยค่ะเริ่มเริ่มสงสัยไหม <laughs> ว่าอาจารย์เอาอะไรให้ฉันกิน <laughs> เริ่มสงสัยค่ะแต่ว่าก็ทดลองกินเหมือนเหมือนเดิมต่อไปก็ยังฝืนกินเหมือนเดิมใช่ค่ะ คาาือต้องต้องต้องขออาภัยคุณชิปอย่างรุนแรงเพราะฉะน,นั้นตอนนั้นเป็นผู้มีความรู้น้อยไม่รู้ว่าไอ้สีเขียวมันจะทําให้ปะทุขนาดนั้นนะครับตอนนั้นเราก็คิดว่ามันจะลดอาการอักเสบได้ลดอาการของทีเอสองที่มากเกินไปได้แต่ตอนหลังเราถึงมมาพบว่ามันเพิ่มทีเอสิบเจ็ดนะแคปซูลสีเขียวเนี่ยแล้วก็เพิ่มทีเอสหนึ่งแต่ในกรณีนี้ถ้ามันเพิ่มตรงนั้นก็หมายความว่า มันเพิ่มความสามารถในการจัดการกับสิ่งแปลกปลอมที่อาจจะมีอยู่ในร่างกายถ้าเกิดมีการติดเชือ้อมีการแพ้อะไรอยู่ในตัวด้วยซึ่งเกิดการติดเชื้อนะฮะตัวนี้มันก็จะช่วยจัดการครับแต่ตัวที่จะทําให้อาการภูมิแพ้นั้นลดลงพอย่างกรียืนยันว่าคือน้ามังคุดแล้วก็จะลดลงชัดเจนนะลดลงชัดเจนครับไม่ว่าแพ้อะไรก็ตามนะโรคแพ้ภูมิตัวเองทุกชนิดน้ำมังคุดจะช่วยจัดการได้ครับนะครับ น้ำมังคุดของเราถ้าหากว่าทานวันละหนึ่งซองเป็นเวลา15วันนะฮะเราก็จะพบว่าจะมีภาวะทีเอมากกว่าทีเอแต่จะเห็นว่าทีเอมันไม่ได้เพิ่มนะฮะทีเอมันลดครับนะฮะแต่มันลดน้อยกว่าทีเอสสเพราะฉะนั้นทีเอเด่นกว่าทีเอสภาวะอย่างนี้ก็ช่วยลดอาการแพ้ภูมิตัวเองได้นอกจากนี้ก็จะไปลด Inter อินเทอร์ลูคิน17นะซึ่งจะเป็นตัวที่ทําให้เกิดอาการอักเสบเพราะฉะนั้นอาการอักเสบที่มีอยู่ก็ลดลงแต่ในช่วงวันสองวันแรกเนี่ยก็อาการเกิดขึ้นเนื่องจากว่าไอทีหนึ่งมันอาจจะลดไม่ชัดเจนเท่าไหร่แล้วไปกินแคปซูลซึ่งเป็นตัวที่ทําตรงกันข้าม,มทําตรงกันข้ามนะฮะมันก็เลยไม่ฉมังเท่าที่ควรนะฮะทุกวันนี้ไม่มีอาการที่จะมารบกวนแบบบ่อย ใช่ค่ะนานนานทีนานนานทีค่ะแล้วก็หายได้เองแล้วก็หายได้เองด้วยได้คะนะครับด้วยแคปซูลค่ะสีเขียวสีเขียวค่ะวันละสีเขียววันล,ละ2เม็ดวันล,ละ2เม็ดนะครับซึ่งก็ทําให้สุขภาพแข็งแรงด้วยใช่ค่ะนะครับ